สวัสดีครับ วันนี้นะครับ จี ที ซี Game ที วี Channel นะครับ จะมานำเสนอช่องทางนะครับในการหาเงินออนไลน์ง่ายๆนะครับ ด้วยโปรแกรม CrytoTab นะครับผม โอเค CrytoTab นะครับจะเป็นโปรแกรมที่หาสินทรัพย์ออนไลน์สกุลเงินดิจิตอลนะครับ ก็คือ Bitcoin หรือ บี ที ซี นั่นเองนะครับ Bitcoin คืออะไรสำหรับ คนผู้คนที่เพิ่งเข้ามาในวงการนี้นะครับ บี ที ซี หรือ Bitcoin นะครับ ก็คือสกุลเงินนะครับ ที่ได้รับการยอมรับนะครับทั่วโลกนะครับ แล้วก็เป็นสกุลเงินสินทรัพย์ดิจิทัลที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนซื้อขายสินค้านะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะเริ่มมีการยอมรับนะครับมากขึ้นนะครับในการใช้สกุลเงินดิจิตอลในการแลกเปลี่ยนสินค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นพรฮับหรืออ่า อ่าผู้ค้ารายย่อยนะครับ ในประเทศไทยร้านหมูปิ้ง ร้านซักรีดนะครับ ก็เริ่มมีให้เห็นกันแล้วนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับกลตนะครับ ของประเทศไทยเนี่ยก็เริ่มที่จะให้การยอมรับนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคุณสมบัติอย่างหนึ่งเลยนะครับ ที่มีคุณสมบัติคล้ายๆทองนะ ก็คือ Bitcoin มีจำนวนจำกัดนะครับผม นั่นหมายความว่ายิ่งนานวันขึ้นไปเนี่ยมูลค่าของมันก็จะยิ่งเพิ่มทวีคูณนะครับผม ใน ห้า เดือนที่ผ่านมานะครับ ราคาหนึ่ง Bitcoin เนี่ยเท่ากับ ห้าแสน เท่านั้น แต่ณเวลานี้นะครับ หลักล้านนะครับต่อหนึ่ง Bitcoin แล้วผมกะจะขุดและต่อไปในอนาคตเนี่ย จะมีมูลค่าเพิ่มมากกว่านี้หลายเท่านะฮะ เอาละครับ เมื่อรู้จัก Bitcoin กันแล้วนะครับ เราจะมาสอนทุกรายละเอียดนะครับ ตั้งแต่การดาวน์โหลดติดตั้งแล้วก็เริ่มใช้งานกันเลย อ่าโอเค งั้นมาทำตามผมได้เลยนะครับผม ขั้นตอนแรกเมื่อเปิด ตามลิงก์ที่ผม ได้ให้ไว้ใต้ description แล้วนะครับ ก็จะมาเจอหน้านี้นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ กดที่ดาวน์โหลดนะฮะ หากเป็น พี ซี นะครับ ตัวนี้นะครับ Android นะครับ Play Store ตัวนี้ แล้วก็ iOS นะครับ ตามลำดับเลยนะ ก็ผมตอนนี้ ใน พี ซี นะครับ ก็กดดาวน์โหลดไป จะเห็นได้ว่ามันเด้งขึ้นมาเลยนะครับ ให้กดยอมรับเลยนะ ดาวน์โหลดนะครับผม เมื่อดาวน์โหลด ให้เพื่อนๆกดติดตั้งได้เลยนะครับ โอเค แล้วก็รอเนาะ ต้องรอสักครู่นะครับ เอ่อโปรแกรม CrytoTab นะครับ ก็จะลิงก์กับเว็บเบราว์เซอร์ของเพื่อนๆได้เลยนะ เมื่อลิงก์แล้วนะครับ ก็จะทำการเด้งขึ้นมา โอเค แล้วใช้งานยังไง ใช้งานยังไงนะครับ ให้เพื่อนๆ ไปคลิกตรงนี้ฮะ ที่มุมบนนะครับ คลิกหนึ่งที โอเค อันนี้ของผมก็กำลังทำงานอยู่แล้วนะครับ อ่า ถ้า ถ้าเกิดว่าเราล็อกอินไว้แล้วมันก็จะเข้ามาเลยนะครับ เพื่อนๆก็ทำการล็อกอินนะครับ Google Chrome หรือ Facebook หรืออะไรที่มันมีให้ล็อกอินนะฮะ ก็ทำการล็อกอินเข้ามาเลยนะครับ ก็จะขึ้นหน้าอย่างนี้ ก็คลิกอย่างนี้นะครับ อันนี้คือให้เราเร่ง speed นะครับ ยิ่งเราเร่ง speed มากเนี่ย ก็จะสามารถขุดBitcoinได้มากขึ้นนะครับผม โอเค ก็จะได้หน้าประมาณนี้นะฮะ เพื่อนๆก็จะสามารถที่จะหาเงินออนไลน์ได้แล้ว โอเค ตอนนี้ผมได้เงินเท่าไหร่แล้วนะครับ มาดูกัน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ อันนี้ผมเคยหาไว้แล้วนะครับ เทียบว่ามันตอนนี้ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่นะครับ ห้าเก้าหกห้าเจ็ด นะครับ เท่ากับ อ่า บี ที ซี เท่ากับกี่บาท นี่ครับ ตอนนี้ผมได้ หกร้อยยี่สิบห้า บาทแล้วนะครับ ภายในระยะเวลาแค่ สอง วันเท่านั้นนะครับ โอเค สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ ก็ทำตามคลิปของผมได้เลย แล้วก็เราจะไปเล่นเว็บ จะไปทำอะไรก็ได้นะครับ แค่เปิดหน้านี้ไว้เฉยๆเนาะ โอเค แล้วมันก็จะทำงานของมันไปเรื่อยๆนะครับ หาเงินไปเรื่อยๆนะครับ นี่ ประมาณนี้ โอเคครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับผม